สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Halwa อีกแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวกิจกรรมต้อนรับเปิดเทอมที่ GM ทำให้สายฟรีทุกคนเลยนะท่านผู้ชม ก็ชุดนี้ก็จะเป็นชุด Free Fire High School นะท่านผู้ชม จะมีทั้งชุดผู้หญิงแล้วก็ชุดผู้ชายนะ แต่ที่ Halwa แลกมาก็จะเป็นชุดผู้ชายนะท่านผู้ชม ชุดผู้หญิง Halwa ยังไม่ได้แลกนะ แล้วก็อันต่อไปเนี่ยก็จะเป็น Ice Wall สีแดงนะท่านผู้ชม Halwa ไม่รู้ว่า GM เคยแจกแล้วหรือเปล่า แต่ Halwa ยังไม่มีก็ขอรีวิวไปก่อนนะท่านผู้ชม แล้วก็ระเบิดนะทุกคน ถ้าสมมติเราขว้างไปเนี่ยก็จะเป็นรูปกระดาษข้อสอบ อันต่อไปเนี่ยก็จะเป็นไม้เบสบอลรูปขนมปังนะท่านผู้ชม อันนี้เนี่ย GM เคยแจกแล้วนะ แต่ว่า GM เอากลับมาแจกอีกนะท่านผู้ชม แล้วก็กิจกรรมไม้เบสบอลกับ Ice Wall เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่อยู่ข้างล่างเลยนะท่านผู้ชม ก็ไปแลกกันได้นะ แล้วก็ถ้าสมมติเราอยากได้ชุดเนี่ยก็ต้องเก็บทั้งหมด 5 วันนะท่านผู้ชม อันนี้รวมแค่ตัวผู้ชุดตัวผู้ชายอย่างเดียวนะท่านผู้ชม โอเคนะท่านผู้ชมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยนะ ถ้าสมมุติเสียงไม่ตรงก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าเรากลับมาพากย์เสียงอีกทีนะท่านผู้ชม โอเค ไปลุยกันเลย โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้เกมก็เริ่มแล้วรอบนี้เนี่ยเราซื้อปืนไม่ทันเพราะว่ามันเข้ามาช้าเกินไปนะท่านผู้ชม คือถ้าสมมติเราตายบ่อยเกินไปเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะเราเล่นไม่ค่อยเก่งนะท่านผู้ชม เราเพิ่งเริ่มตัดคลิปจริงๆจังๆก็เป็นคลิปนี้นี่แหละพากย์เสียงนานอยู่นะท่านผู้ชม โอเคนะท่านผู้ชม ถ้าสมมติเราตัดไม่สวยยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะเราไม่ได้แบบตัดคลิป แบบไม่ได้ตัดคลิปเก่งขนาดนั้นนะท่านผู้ชม โอเค ตอนนี้เนี่ยเราขอไม่พูดแล้วกันนะท่านผู้ชม เราให้ทุกคนเนี่ยดูเราเล่นไปก่อนนะท่านผู้ชม โอเค ไปดูกันเราไปดูเราเล่นกันเลย
First blood.
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย ขอ ice wall หน่อย
Double kill.
I can take you all by myself. I need nobody.
ไปไปไป
Let's go again.
ตึงจัด ขอของหน่อย ช่วยด้วย
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
ขอบคุณนะ ช่วยด้วย
First blood.
พบศัตรูแล้ว ช่วยด้วย
Double kill.
I can take you all by myself. I need nobody. Let's go again.
ขอของหน่อย ขอของหน่อย ขอบคุณนะ ขอของหน่อย ขอของหน่อย
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
ขอไอซ์วอลหน่อย
First blood.
พบศัตรูแล้ว
Double kill. Double kill.
ขอบคุณนะ
I can take you all by myself. I need nobody. Let's go again.
ขอของหน่อย ของอยู่นี่ ขอของหน่อย ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ขอของหน่อย
First blood.
ขอบคุณนะ
Double kill. Double kill.
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
Triple kill.
I can take it all by myself. I need nobody. Let's go again.
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ ขอของหน่อย ขอของหน่อย ขอบคุณนะ ขอโทษ
First blood.
อะแฮมล้มบ่อยซะเหลือเกินนะเราอะ